กลับมาเจอกันอีกแล้วกับแถว2ส่องเกมประจำวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคม วันอาทิตย์แบบนี้ครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าฟุตบอล เยอะมากมายเลยครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าวันนี้ โอ้โหตาแฉะเลยครับผมคัดมาให้ทุกคนวันนี้ครับ ก็น่ารักน่ารุ้นครับฟุตบอลวันนี้ครับถึงแม้จะเป็นไปในลีกเล็กๆของทางฝั่งยุโรปครับแต่มันใกล้แล้วจริงๆครับใกล้ที่ลีกใหญ่ๆเขาจะเปิดกันแล้วครับ ก็ต้องบอกว่าไอ้ลีกเล็กๆเนี่ยมันก็ มีความสนุกในตัวของมันครับแต่บางทีบอลก็พลิกกันเยอะพอสมควรครับเพราะ บางลีกบางทีมครับมันไม่หนีกันมากครับก็โหก็ทำให้ เกิดการพลิกล็อกขึ้นมากครับสำหรับฟุตบอลลีกเล็กๆครับก็ตามนั้นแหละครับก็ฟุตบอลมันก็มีพลิกบ้างมาตามนัดบ้างครับพลิกกันบ้างก็เป็นธรรมดาครับเสน่ห์ของฟุตบอลครับแต่ถ้าพลิกบ่อยๆก็ไม่ดีครับเจ็บบ่อยๆก็ เริ่มจะทนไม่ได้เหมือนกันครับ ก็อย่างว่าครับฟุตบอลครับเมื่อวานครับก็ต้องบอกเลยครับว่าโอ้โหบอลมันก็ต้องบอกว่ามันก็โอเคครับในแต่ละคู่ครับแต่มันไม่มาตามนะครับมันไม่ยอมยิงแค่นั้นเองครับไอ้ทีมที่เราเล่นโอกาสว่าไม่ใช่ว่าไม่มีครับโอกาสมันมีครับแต่มันทำกันไม่ได้เองครับคู่แรกเมื่อวานเปิดหัวมาดีครับ SV Everberg เจอกับเนิร์นแบกคู่นี้ต่อ SV Everberg เจ้าบ้านปอปาสุดท้ายชนะ 1-0 คู่แรกกินเต็มคู่ที่2พาร์บอล07เจอกับโฮสไตล์คิวคู่นี้ก็เล่นกันอย่างสูสีครับแต่สุดท้ายครับพาร์บอลเจ้าบ้านชนะไป 2-1 ครับก็ต้องบอกว่ารองโฮสไตล์คิวเสียไปครับคู่ที่3ครับบอมมาปัสคาน่าเจอกับโนคอปิงคู่นี้ให้รองโนคอปิงทีมเยือนครับครึ่งควบลูกครับโอ้โหครึ่งแรกครับโนคอปิงนำก่อนครับ 4-3 ครับยิงกันโคตรเยอะเลยครับสำหรับคู่นี้แต่ จนแล้วจนรอดครับครึ่งหลังครับโอ้โหบอมมาปัสคาน่าเจ้าบ้านพลิกมายิง3ลูกครับทำให้กลับมาชนะ6-4เสียไปเลยครับคู่นี้น่า เจ็บใจจริงๆครับเหลือจะเชื่อจริงๆครับคู่ที่4ก็เอาอีกแล้วครับทอมโซ่เจอกับเฟรดิกสตัดคู่นี้ครับทอมโซ่เจ้าบ้านโคตรเหนือครับโอกาสยิงโคตรเยอะครับแต่จนแล้วจนรอดก็เฉียวไปเฉียวมาโดนเสาโดนคานบ้างครับก็ต้องบอกว่าทอมโซ่เมื่อวานโอ้ทำให้เจ็บเลยครับเสมอ 0-0 นะครับ คู่สุดท้ายวาดาโมเจอกับโกเทนเบิร์กคู่นี้ก็เหมือนกันครับโกเทนเบิร์กทีมเยือนเหนือกว่าครับแต่จนแล้วจนรอดครับเป็นฝ่ายที่ต้องตามตีเสมอช่วงท้ายเกมกับวานาโมครับทั้งที่ว่าโอกาสยังเยอะกว่าเป็นต่อจริงๆครับโอ้จนแล้วจนรอดเมื่อวานบอลต่อไม่มาครับคู่ที่6ชาร์ปบอก08เจอกับ SK บานคู่นี้ให้รอง SK บานครับโอ้โหบอลต่อไม่ยอมยิงครับสุดท้ายบอลรองคู่นี้ครับรอง SK บานกินเต็มครับ SK บานบุกไปชนะ 4-1 คู่สุดท้ายมาเทเวลเจอกับกาสโกเรนเจอร์สูง3ลูกคู่นี้น่าเสียดายจริงๆครับจบ 1-1 ครับก็ต้องบอกว่าโอกาสยิงโคตรเยอะครับแต่มันไม่คมกันเองครับสำหรับคู่นี้ครับก็ต้องบอกว่าโอกาสโคตรเยอะครับไปนั่งดูสถิตินั่งดูไฮไลท์บางส่วนมาก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายจริงๆครับสำหรับคู่นี้เมื่อวานก็ผลงานตามนี้นะครับท่านผู้ดูท่านผู้ชมครับวันนี้ครับเราลุยกันใหม่ครับวันอาทิตย์แบบนี้ครับอย่างที่บอกครับมันเยอะเหลือเกินครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เยอร์การ์เด้นเจอกับฮาล์มสตัดคู่นี้เป็น ฟุตบอลลีกของสวีเดน1ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับเป็นดิวิชั่น1ของสวีเดนครับเยอร์การ์เด้นครับนัดล่าสุดบุกไปถล่มบีเคฮักเคน6-1ทำให้ตอนนี้ครับอันดับในตารางคะแนนพวกเขาขยับขึ้นมาอยู่อันดับ7ของตารางคะแนน17นัดที่ผ่านมา25คะแนนส่วนฮาล์มสตัดครับ นัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับโกเทนเบิร์ก 3-0 ตอนนี้อันดับ12ของตารางคะแนน17นัด17คะแนนเท่านั้นเองคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นฮาล์มสตัดที่เปิดบ้านชนะเยอร์การ์เด้นเป็น 1-0 คู่นี้ราคาเปิดมาเป็น เยอร์การ์เด้นเจ้าบ้านครับต่อที่ราคาลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงของคู่นี้เปิดมาที่3ลูกถ้วนๆ3ลูกพอดีเป๊ะครับก็ต้องบอกว่าเปิดมาค่อนข้างจะ โหดจริงๆครับสำหรับเยอร์การ์เด้นเจ้าบ้านครับก็ต้องเอาตามนี้แหละครับเพราะฟอร์มของพวกเขาครับเยอร์การ์เด้นเจ้าบ้านค่อนข้างดีเหลือเกินครับช่วงหลังครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหโดยเฉพาะนัดล่าสุดเนี่ยยิงประตูโอ้โหถล่มเลยครับ 6-1 คือไปเยือน BK ฮักเคนแล้ว BK ฮักเคนเขาโดนใบแดงด้วยครับตัวเองก็ฉกฉวยโอกาสตรงนี้ได้ดีทำให้ถล่มไปถึง 6-1 ก็ต้องบอกว่าวันนี้เก็บกลับมาเล่นในบ้านของตัวเองครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเหนือกว่าฮาล์มสตัดจริงๆครับฮาล์มสตัดช่วงหลังมีแต่แพ้กับเสมอครับนานๆทีครับจะชนะทีหนึ่งครับก็ต้องบอกว่าเอากันตามฟอร์มคู่นี้เจ้าบ้านอย่าง เยอร์การ์เด้นค่อนข้างจะดีกว่าครับแล้วสถิติคู่นี้ครับมันมีความน่าสนใจตรงที่ว่าบอลคู่นี้ครับเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับช่วงหลังครับถ้าบ้านของฮาล์มสตัดฮาล์มสตัดก็ทำได้ดีกว่าถ้าเป็นบ้านของเยอร์การ์เด้นเยอร์การ์เด้นก็ทำได้ดีกว่าครับโอ้โหบ้านใครบ้านมันจริงๆครับแต่วันนี้ด้วยราคาที่เปิดมาเยอร์การ์เด้นต่อลูกครึ่งก็ต้องบอกว่า ต้องยิง2ลูกขึ้นไปครับถึงจะกินเต็มกับราคานี้ครับเยอร์การ์เด้นถามว่ามีลุ้นอะไรไหมตอนนี้พวกเขาครับคะแนนห่างจากมอบี้จ่าฝูงมากจริงๆครับถึงแม้จะลงเตะน้อยกว่า1นัดครับตอนนี้ของพวกเขาก็ลุ้นก็ต้องบอกว่าลุ้นในพื้นที่ฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าครับหรือลุ้นทำอันดับให้มันสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับเพราะตอนนี้บอลของสวีเดนมันเข้าสู่ช่วงกลางๆครับเข้าจะค่อนๆไปช่วงท้ายๆของฤดูกาลแล้วครับถ้าจะเร่งจะรีบทำอะไรก็ต้องทำตอนนี้ครับสำหรับเยอร์การ์เด้นก็ต้องบอกว่าจัดว่าเป็นทีมใหญ่ทีมหนึ่งของสวีเดนครับเจอกับฮาล์มสตัดวันนี้ก็เอากันตามตรงครับไม่น่าจะขนามมือของเยอร์การ์เด้นเจ้าบ้านครับผมมองดูแล้วครับไอทีมเยือนอย่างฮาล์มสตัดเป็นทีมที่ยิงประตูได้ค่อนข้างจะน้อยและก็เสียประตูค่อนข้างจะเยอะครับก็ต้องบอกว่าเกมรุกค่อนข้าง จะมั่วพอสมควรครับและก็เกมรับค่อนข้างจะรั่วพอสมควรครับทั้งมั่วทั้งรั่วครับสำหรับทีมเยือนอย่างฮาล์มสตัดคู่นี้ครับ3แต้มจะเป็นของใครผมมองว่าไปที่เจ้าบ้านอย่างเยอร์การ์เด้นครับไม่น่าจะรอดพวกเขาไปครับน่าจะมี3แต้มสบายสบายครับในบ้านของพวกเขาครับมันขึ้นอยู่ครับที่พวกเขาว่าลูกแรกมาตามนัดหรือเปล่าถ้าลูกแรกมาตามนัดมาในช่วงเวลาที่ใช่ผมมองว่าไอ้ลูกกินเต็มลูกที่2ครับยังไงมันก็ไหลมาครับไอเยอร์การ์เด้นเนี่ยถ้าบทได้นำใครแล้วครับบทถ้าได้นำแล้ว เม็ด2ได้ไหลครับได้ไหลโอ้โหยังไงไหลยาวๆเลยครับผมมองว่าวันนี้มีสิทธิ์ที่เจ้าบ้านเยอร์การ์เด้นจะเป็นฝั่งถล่มคู่แข่งอีกนัดหนึ่งครับคู่นี้เชียร์ไปที่เจ้าบ้านครับต่อเยอร์การ์เด้นเจ้าบ้านที่ราคาลูกครึ่งครับอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ผมมองว่ายังไงเยอร์การ์เด้นมาตามนัดแน่นอนครับ คู่ที่2ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างฮามคามพบกับโบโดกิมคู่นี้ลีกนอร์เวย์ครับเตะกันเวลาทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราฮามคามนัดล่าสุดผลงานยอดเยี่ยมบุกไปถล่มเฮาเกซุนคาบ้าน 3-0 ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 14 ของตารางคะแนน 15 นัดที่ผ่านมามี 17 คะแนนส่วนโบโดกิมทีมเยือนครับนัดล่าสุดเปิดบ้านทำได้แค่เฉือนชนะสตอมกอสเซตไปแค่ 1-0 ครับแต่ตอนนี้พวกเขาขยับขึ้นมาอยู่รองจ่าฝูงแล้วเรียบร้อยครับ 16 นาทีผ่านมามี 35 คะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นโบโดกิมที่เปิดบ้านถล่มฮามคามไป 3-0 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นทีมเยือนโบโดกิมต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งก็ต้องเปิดมาแพงแบบนี้ครับอยู่แล้วครับเพราะค่อนข้างจะเหนือกว่าจริงๆครับโบโดกิมทีมเยือนฮามคามตอนนี้เจ้าบ้านก็ต้องบอกว่าอาการหนักหน่วงพอสมควรครับตอนนี้คะแนนยังอยู่ในโซนตกชั้นครับอยู่ในโซนเพย์ออฟครับคืออันดับ 14เนี่ยคืออันดับที่จะต้องไปเพย์ออฟกับดิวิชั่น2ครับเพื่อจะหา1ทีมครับเพื่ออยู่รอดปลอดภัยครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาครับไม่อยากจะไปสุ่มเสี่ยงอยู่อันดับนี้ครับเพราะไอ้2ทีมชัวร์ๆผมมองว่าน่าจะเป็นสตอมกอสเซตกับเฮาเกซุนครับที่อยู่อันดับรองบวยกับบวยยังไงก็ตกชั้นครับคือจะมีพื้นที่เดียวครับพื้นที่อันดับ 14เนี่ยครับที่จะต้องไปเพย์ออฟครับใครๆก็ไม่อยากจะไปเพย์ออฟครับและตอนนี้คะแนนของพวกเขามันเท่ากับโมครับอันดับ 13ครับแล้วข้างบนของพวกเขาอย่างวาลาเลนกากับไบก็ห่างกับพวกเขาแค่1คะแนนเท่านั้นเองครับวันนี้ถ้ามีแต้มก็โอกาสที่จะหลุดพ้นจากโซนตกชั้นโซนเพย์ออฟค่อนข้างจะสูงครับแต่ยากจริงๆครับเจอกับโบโดกิมที่ต้องบอกว่าพวกเขากลับมาแล้วครับโบโดกิมพวกเขาชนะ5นัดรวดในฟุตบอลลีกครับช่วงหลังต้องบอกว่าเก็บแต้มเป็นกอบเป็นกำทำให้ตอนนี้ไล่จี้เบียดจ่าฝูงอย่างไวกิ้ง FK อยู่แค่4คะแนนเท่านั้นเองแล้วลงเตะน้อยกว่าอยู่2นัดครับก็ต้องบอกว่าถ้าเก็บไอเกมในมือ2นัดที่เหลือเนี่ยถ้าพวกเขาเก็บได้ก็ต้องบอกว่า พวกเขาครับ มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ไปปลายเลยครับก็ต้องบอกว่าโบโดกิมครับยังไงครับก็มองว่าพวกเขามีสิทธิ์ลุ้นแชมป์แน่นอนครับฤดูกาลนี้ครับลุ้นทุกปีอยู่แล้วครับโบโดกิมคู่นี้วัดกันตามฟอร์มตัวผู้เล่นอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างผมมองดูแล้วว่าค่อนข้างจะเป็นไปทางโบโดกิมครับที่มีโอกาสที่จะบุกมาเก็บ3คะแนนได้ครับเพราะเจ้าบ้านอย่างฮามคามก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับหลังจากที่หลายๆนัดที่ผ่านมาครับไม่ชนะใครเลยครับแล้วเพิ่งจะชนะนัดล่าสุดครับเจอกับเฮาเกซุนคือเจอกับอันดับสุดท้ายครับชนะก็ไม่แปลกครับ แต่วันนี้เจอของแข็งครับเล่นในบ้านอย่างโบโดกิมโบโดกิมไม่มีอะไรมากครับฟอร์มแบบนี้ต้องมองไปที่3คะแนนเท่านั้นครับเพื่อไล่จี้ไล่บี้จ่าฝูงอย่างไวกิ้ง FK ครับสำหรับคู่นี้3แต้มเป็นของใครยังมองไปที่โบโดกิมทีมเยือนครับแต่ด้วยราคาเฉยๆครับมันเปิดมาที่ราคาลูกควบลูกครึ่งจึงจำเป็นต้องยิง2ลูกเหมือนคู่แรกเลยครับบอลต่อต้องยิง2ลูกครับถึงจะกินเต็มครับไอ้1ลูก1เม็ดตัวผมมั่นใจว่าโบโดกิมครับฟอร์มอย่างนี้พวกเขามาแน่นอนครับแต่ด้วยลูก2จะมาตามนัดหรือเปล่าครับเหมือนนัดล่าสุดของโบโดกิมเนี่ยที่ทำได้แค่เฉือนชนะคู่แข่งไปคือใครๆก็รอเม็ด2แล้วให้เม็ด3มันมาครับจนแล้วจนรอดก็ไม่มาครับพวกเขาน่าจะเรียนรู้จากนัดที่ผ่านมาครับบทเรียนจากนัดที่ผ่านมาเวลานำคู่แข่งแล้วไม่ได้ลูกที่มันควรจะได้ครับลูกที่ทำให้อุ่นใจมากขึ้นอย่างเงี้ยครับผมมองว่าพวกเขาคงจะกลับไปแก้ไขจุดนี้แล้วจะไม่ปล่อยโอกาสที่ดีครับที่เจอกับทีมอันดับบ๊วยๆอันดับท้ายๆของตารางคะแนนครับ3คะแนนนี้เป็นของโบโดกิมแต่ไอ้ลูกกินเต็มผมมองว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะช้าหน่อยแต่ยังไงก็มาตามนัดครับสำหรับคู่นี้เชียร์ไปที่ทีมเยือนต่อโบโดกิมลูกควบลูกครึ่งครับ คู่ที่ 3 ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างไซนาโจเอ็นพบกับ KTP ค็อตกาคู่นี้เป็นฟุตบอลลีกดิวิชั่น 1 ของฟินแลนด์คู่นี้ลงเตะกันเวลา 2 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราไซนาโจเอ็นนัดล่าสุดไปแพ้ให้กับอินเตอร์ตูคู4-1 ตอนนี้อันดับ 5 ของตารางคะแนน 17 นัดที่ผ่านมา 28 คะแนน ส่วนฝั่งทีมเยือนอย่าง KTP ค็อตกานัดล่าสุดผลงานยอดเยี่ยมบุกไปเฉือนชนะฮาก้า3-0 แต่ตอนนี้พวกเขา ยังอยู่อันดับบ๊วยของตารางคะแนนอันดับ 12 ของตารางคะแนน 17 นัดที่ผ่านมามี 14 คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นไซนาโจเอ็นที่บุกชนะ KTP ค็อตก้าได้1-0 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นไซนาโจเอ็นเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่3ลูกครึ่งก็ต้องบอกว่าเปิดมาแพงอีกแล้วครับสำหรับคู่นี้ครับเปิดมาสูงและแพงจริงๆครับก็ต้องบอกว่ามันเข้าใจได้ครับทีม กึ่งหัวตารางอย่างไซนาโจเอ็นครับเจอกับทีมอันดับบ๊วยอย่างคอตกาครับต่อขนาดนี้ก็ไม่แปลกครับไซนาโจเอ็นก็ต้องบอกว่าพวกเขาผิดหวังมาจากยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกตกรอบไปเรียบร้อยครับในรอบคัดเลือกครับในส่วนของฟุตบอลลีกต้องบอกว่า นอกบ้านเมื่อไหร่ไซนาโจเอ็นมักจะเป๋ตลอดครับอย่างนัดล่าสุดไปเยือนอินเตอร์ตูคูแพ้มาถึง4-1ครับแต่ฟอร์มกลับกันครับในบ้านของพวกเขาค่อนข้างจะดีครับไซนาโจเอ็นฤดูกาลนี้แพ้น้อยเหลือเกินครับในบ้านของตัวเองครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าหนักไปทางชนะเลยครับทำให้คะแนนของพวกเขาครับที่ยังอยู่ในโซนกึ่งตารางคะแนนค่อนไปหัวตารางคะแนนก็เพราะฟอร์มในบ้านของพวกเขานั่นแหละครับไซนาโจเอ็นเล่นในบ้านก็ฟอร์มดุดันครับแล้วก็ยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะครับ แต่เสียครับเสียอย่างเดียวเกมเยือนจริงๆครับนอกบ้านไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับไซนาโจเอ็นส่วน KTP คอตกาครับก็ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ย่ำแย่เหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นฟอร์มในบ้านหรือนอกบ้านครับแต่นัดล่าสุดก็ถือว่าเซอร์ไพรส์พอสมควรครับบุกไปชนะฮาก้าครับทีมที่อยู่ในโซนท้ายๆตารางโซนตกชั้นเหมือนกันได้ครับก็ต้องบอกว่าทำให้พวกเขาหายใจหายคอโล่งขึ้นครับวันนี้พวกเขาทีมเยือน อย่าง KTP ค็อตก้าไม่มีอะไรมากครับอย่างน้อยๆบุกมามี1แต้มพวกเขาก็ดีใจแล้วครับพวกเขาก็ถือว่าทำได้ตามเป้าแล้วครับก็ต้องบอกว่าไซนาโจเอ็นวันนี้ก็อยากได้3คะแนนครับเพื่อพื้นที่ฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าหรือการลุ้นแชมป์ครับฤดูกาลนี้ถามว่าทันไหมมันก็ยังพอมีสิทธิ์ครับเพราะตามอันดับ1อย่างอินเตอร์ตูคูอยู่แค่3คะแนนครับแต่ถามว่าไล่ยากไหมมันก็ไล่ยากเพราะมันมีทีมอีกหลายๆทีมครับข้างบนที่คอยขัดขวางพวกเขาอยู่ครับแต่ถ้าอยากไปถึงจุดนั้นอยากลุ้นไปปลายท้ายฤดูกาลพวกเขาก็ต้องเริ่มจากนัดนี้เริ่มจากตรงนี้ครับถ้าไม่เริ่มวันนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับคือพวกเขาเล่นในบ้านก็ต้องไม่มีอะไรครับสถานเดียวคือบุกและบุกเอาประตูให้ได้สถานเดียวครับเพราะเล่นในบ้านของพวกเขาค่อนข้างจะดุดันไม่กลัวใครอยู่แล้วครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับไม่ต้องบุกครับอุดและอุดอย่างเดียวครับอีกทีมหนึ่งบุกอีกทีมหนึ่งอุดครับแต่ถ้ายิ่งอุดก็ต้องบอกว่ายิ่งแย่ครับเพราะอย่าง KTP ค็อตก้าผมมองครับเล่นบอลอุดเมื่อไหร่โอ้ ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันครับพร้อมจะโดนเสียประตูอยู่ตลอดเวลาครับแต่คู่นี้สถิติที่ผมเห็นเลยครับคือไอ้5นัดหลังสุดของทั้งคู่เนี่ยมันจะมีสกอร์สูงเกิดขึ้นแทบจะทุกนัดครับไอ้ฝั่งไซนาโจเอ็นเจ้าบ้านครับไม่ยิงเขาเยอะครับก็โดนยิงเยอะครับแต่อยู่ในบ้านส่วนมากมักจะยิงเขาเยอะครับส่วน KTP ค็อตกาไม่ว่าจะในบ้านหรือนอกบ้านครับถ้าเจอกับทีมที่เป็นต่อเยอะๆเป็นต่อมากๆพวกเขา ก็มักจะเสียประตูเยอะเหมือนกันถ้าถึงแม้ช่วงหลังจะยิงประตูได้เยอะครับสำหรับคู่นี้ผมมองแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างครับมันชี้ไปที่ราคาสกอร์สูงครับไอ้3ลูกครึ่งตัวผมมองว่าแพงไหมมันก็แพงครับแต่มันก็มีราคาครับไอ้3ลูกควบ3ลูกครึ่งครับยิง3ลูกเสียครึ่งครับแต่ผมมองครับไอ้การเสียครึ่งนึงกับ โอ้มัน ก็ต้องบอกว่ามันเหมือนไม่เหลืออะไรแล้วครับคือก็ต้องวัดไปเลยถ้าอยากจะเอาผมมองว่าวัด3ลูกครึ่งไปเลยครับคู่นี้ผมมองนะถ้าครึ่งแรกมันมีสัก2เม็ดผมมองว่ายังไงก็ไหลครับครึ่งหลังยังไงก็ไหลไปปลายครับลูก3ลูก4ยังไงก็ตามมาครับสำหรับคู่นี้ผมชอบจริงๆครับชอบไปที่ราคาสกอร์สูงครับมองเหลี่ยมไหนมุมไหน ยังไงก็สูงครับสำหรับคู่นี้วัดไปเลยครับวัดกันยาวๆลุ้นกันยาวๆครับคู่นี้ไปที่ราคาสกอร์สูง3ลูกครึ่งครับ คู่ที่4ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่าง KFUM ออสโล เจอกับโรเซนบอร์กดิวิชั่น1ของนอร์เวย์ลงเตะกันเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรา KFUM ออสโลนัดล่าสุดบุกไปถล่มคริสเตียนซุน BK 5-0 ตอนนี้พวกเขาขยับขึ้นมาอยู่อันดับ 9 ของตารางคะแนน 15 นัดที่ผ่านมามี 21 คะแนนส่วนทีมเยือนอย่างโรเซนบอร์กนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะบันสกาไกสโดไป2-0 ในฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกครับในส่วนของฟุตบอลลีกนัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มทอมโซ่ไป 4-1 ตอนนี้อันดับ 4 ของตารางคะแนน 17 นัดที่ผ่านมา มี 30 คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป 1-1 ครับที่บ้านของโรเซนบอร์กราคาวันนี้เปิดมาเป็น KFUM ออสโลต่อปอปาราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งครับก็ต้องบอกว่า 2 ทีมวันนี้เป็น 2 ทีมที่ฟอร์มกำลังดีแล้วโคจรมาเจอกันครับ KFUM ออสโลครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นสถิติอะไรที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะดีของพวกเขาครับในบอลลีกตอนนี้พวกเขาไม่แพ้ใครมา 7 นัดติดต่อกันครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับออกตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับไอในตารางคะแนนพวกเขาไปป้วนเปี้ยนอยู่ในไอโซนตกชั้นนู่นเลยครับแต่ 7 นัดที่ผมว่าเนี่ยที่ไม่แพ้ใครคือพวกเขาเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำครับ7 นัดที่ไม่แพ้ใครคือชนะไปถึง 5 นัดและสะดุดเสมอ 2 นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นฟอร์มที่กำลังร้อนแรงของพวกเขาครับ KFUM ออสโลครับตอนนี้อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาอยู่กลางๆตารางคะแนนเฉยเลยครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ป้วนเปี้ยนนู่นครับ13 14นู่นครับอันดับของพวกเขาครับก็ต้องบอกว่าให้เครดิตพวกเขาครับมาช้าแต่มาหน้าครับฤดูกาลนี้ของพวกเขาครับเหมือนเพิ่งจะลงล็อกลงรอยครับสำหรับพวกเขาครับส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างโรเซนบอร์กก็ต้องบอกว่าเป็นทีมใหญ่ของนอร์เวย์อยู่แล้วครับมีลุ้นทุกปีอยู่แล้วครับปีนี้ก็ไปคัดเลือกในคอนเฟอเรนซ์ลีกครับก็ต้องบอกว่า พวกเขาถือว่าเก็บงานของพวกเขาได้ดีครับผ่านเข้ารอบต่อไปในคอนเฟอเรนซ์ลีกครับแล้วมีต้องบอกว่าเป็นงานหนักเหลือเกินครับที่จะต้องเจอกับฮัมมาบี้ในคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ กลางสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยครับก่อนจะถึงจุดนั้นก็ต้องโฟกัสบอลลีกวันนี้ให้ได้ก่อนนะครับเพราะตอนนี้พวกเขาครับโรเซนบอร์กเตะน้อยกว่าจ่าฝูงอย่างไวกิ้ง FK 1 นัดแต่ คะแนนมันห่างถึง 9 แต้มถ้าวันนี้เก็บ 3 คะแนนได้ช่องว่างมันก็จะลดเหลือ 6 แต้มก็ยังพอมีลุ้นแชมป์ลีกครับไปปลายฤดูกาลก็ต้องบอกว่าถ้าวันนี้ 3 คะแนนได้ก็โอ้มีลุ้นครับแต่ KFUM ออสโลเจ้าบ้านมาเนี่ยคือคำตอบของพวกเขาครับแล้ว KFUM ออสโลตอนนี้ก็ฟอร์มดีด้วยครับก็ต้องมองว่าทั้ง 2 ทีมเนี่ยดีกับดีมาเจอกันครับก็ต้องบอกว่าทีมไหนจะดีแต่ครับเจ้าบ้านก็เหนียวแน่นเหลือเกินครับเล่นบอลก็ต้องบอกว่าสนุกสนานเลยครับช่วงนี้ยิงใครก็เป็นว่าเล่นครับโดยเฉพาะ 3 นัดล่าสุดในฟุตบอลลีกเนี่ยคือชนะคู่แข่งแล้วชนะแบบ clean sheet ด้วยครับไม่เสียประตูให้กับคู่แข่งด้วยครับส่วนโรเซนบอร์กเองก็ฟอร์มก็กำลังดีครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้มีโอกาสที่ จะจบลงด้วยการแบ่งแต้มกันสูงเหลือเกินครับโอ้โหคู่นี้ผมมองเลยครับไอ้รูปเกมยังไงมันก็สูสีกันครับแต่สุดท้ายแล้วฟุตบอลมันวัดที่จังหวะจบครับวัดกันที่จำนวนประตูว่าใครยิงได้มากกว่ากันครับผมมองว่าจุดนี้ครับพอๆกันเลยครับชั่วโมงนี้ครับ มีโอกาสไม่น้อยครับที่จะ เสมอกันและแบ่งแต้มถ้าบอลสูสีดูดีผมมักจะให้บอลรองตลอดครับและผมก็มั่นใจว่าวันนี้โรเซนบอร์กทีมเยือนไม่แพ้ออกไปครับ อาจจะชนะยากครับแต่ผมมองว่าก็ไม่แพ้ครับหน้าเสมอมันสูงจริงๆครับแต่ถ้าให้เลือกจิ้มยังไงก็ต้องอยู่บอลรองครับโรเซนบอร์กกำลังดีเหมือนกันครับแต่ KFUM ออสโลครับจุดเสียข้อหนึ่งของพวกเขาคือมักจะเป๋ครับเวลาเจอกับทีมใหญ่ๆครับข้อนี้ผมมองว่าโรเซนบอร์กเก๋ากว่าครับคู่นี้ซื้อใจไปที่ความเก๋าของโรเซนบอร์กครับรองโรเซนบอร์กทีมเยือนที่ราคาปอปาครับ คู่ที่ 5 ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างเซลติกพบกับเซนต์เมเรียน คู่นี้เป็นฟุตบอลลีกของสกอตแลนด์ครับนัดเปิดสนามของทั้ง 2 ทีมเตะกันเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราครับเซลติกนัดล่าสุดพวกเขาเสมอกับอัลอาลีในฟุตบอลกระชับมิตรไป 1-1 ในส่วนของเซนต์เมเรียนนัดล่าสุด เล่นในสกอตแลนด์ครับพวกเขาชนะอาร์ยูไนเต็ดไป 2-1 คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเสมอกันไป 1-1 ที่บ้านของเซลติกราคาวันนี้เปิดมาเป็นเซลติกเจ้าบ้านต่อ 2 ลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งครับก็ต้องบอกว่าเปิดแพงจริงๆครับและสูงจริงๆครับกับราคาต่อรองและราคาสูงต่ำครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นนัดเปิดสนามอะไรที่เปิดแพงจริงๆครับก็เข้าใจได้ครับเซลติกเป็นแชมป์เก่าครับส่วนเซนต์เมเรียนก็ต้องบอกว่าจบกลางๆท้ายๆของตารางคะแนนครับ ก็ฟอร์มมันห่างกันตัวผู้เล่นมันห่างชั้นกันพอสมควรครับเปิดมาแบบนี้ก็ไม่แปลกครับก็ต้องบอกว่า เซลติกเจ้าบ้านตามมาตรฐานแล้วพวกเขายังไงก็ต้อง3คะแนนครับเพื่อเป็นจ่าฝูงครับเพื่อลุ้นแชมป์ป้องกันแชมป์ในปีนี้ในฤดูกาลนี้ของพวกเขาครับ พวกเขาครับก็ต้องบอกว่า ยังไงก็แทบจะเป็นเบอร์1กับเบอร์2ร่วมกันกับเรนเจอร์ครับมีอยู่แค่2ทีมนะที่แข่งกันนะครับก็ตามมาตรฐานของพวกเขายังไงก็ต้องแชมป์ครับถ้าไม่ได้แชมป์ก็คือผิดเป้าผิดมาตรฐานของพวกเขาครับวันนี้เจอกับเซนต์เมเรียนที่ก็ต้องบอกว่าฟอร์มดีเหลือเกินครับในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นกระชับมิตรหรือในสกอตแลนด์ครับก็ต้องบอกว่ามีแต่ชนะกับเสมอครับก็ฟอร์มร้อนแรงเหมือนกันครับวันนี้ก็เอาตามตรงครับวัดกันสนุกครับเป็นการเจอกันของ บอล เกมรุกครับบอลต่อแล้วก็บอลอุดเกมรับอย่างเซนต์แมเรียนครับต่อ2ลูกโหต้องยิง3ลูกขึ้นไปถึงจะกินเต็มครับแต่มันก็เป็นมีโอกาสครับไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสที่จะเป็นไปไม่ได้ครับเพราะเซลติกเองก็ตัวผู้เล่นค่อนข้างจะเหนือกว่าอยู่แล้วครับถึงแม้นัดล่าสุดครับจะเจอกันครับแล้วมันเสมอกันครับแต่ตอนนั้นคือมันเป็นช่วงที่เซลติกเขาได้แชมป์ไปแล้วครับเหมือนปล่อยๆด้วยครับช่วงท้ายฤดูกาลก็เสมอกันไป 1-1 ครับแต่วันนั้นกับวันนี้มันต่างกันพอสมควรครับผมมองว่าวันนี้ยังไงเซลติกเล่นในบ้านของตัวเองยังไงก็กดยังไงก็บุกเซนต์เมเรียนอยู่แน่นอนครับแล้วเซนต์เมเรียนเองก็ฟอร์มช่วงหลังก็ดีด้วยครับไม่ใช่ว่าจะรออุดอย่างเดียวยังไงก็รอสวนด้วยครับผมมองว่าคู่นี้นะโอ้โหบอลน่าจะยิงกันเยอะครับโอ้โหสกอร์สูงเปิดมาตั้ง3ลูกครึ่งครับแล้วไอ้เจ้าบ้านเซลติกมันรักที่จะเล่นเกมรุกอยู่แล้วครับเจอกับทีมไหนในประเทศของตัวเองครับเจอในทีมไหนในสกอตแลนด์พวกเขาบุกแหลกอยู่แล้วครับไม่เคยเล่นเกมรับครับส่วนเซนต์เมเรียนเองก็มีเกมรับที่เหนียวแน่นแล้วก็เกมสวนกลับที่ค่อนข้างจะใช้ได้ครับเกมสวนกลับที่จะทำให้เกมรับของเซลติกคอยพะวงเหมือนกันถ้าบุก เพลินๆครับหรือบุกไปเรื่อยๆไม่สนใจกองหลังครับไม่สนใจหลังโวหลังลอยอาจจะโดนเซนต์เมเรียนสวนก็ได้ครับสำหรับคู่นี้ครับราคาต่อรองก็มันค่อนข้างจะแรงไปพอสมควรหันไปที่ ราคาสูงต่ำครับผมมองเลยครับราคานี้เหมาะสมกับคู่นี้จริงๆครับคู่นี้ครับผมมองว่าถ้าครึ่งแรกขอให้มันมีสักเม็ด2เม็ดครับครึ่งหลังยังไงมันไม่ยอมกันแน่นอนครับยังไงมันก็ไล่ตามตีเสมอไล่ยิงคืนแน่นอนครับถ้ายิ่งเป็นของเจ้าบ้านครับมีสิทธิ์ที่จะเป็นฝั่งเซลติกครับเจ้าบ้านที่ถล่มอยู่ข้างเดียวครับถ้าเป็นของเซนต์แมเรียนทีมเยือนครับลูกแรกเซลติกก็อยู่ไม่สู้ครับจะเป็นพายุเกมรับครับที่บุกใส่เซนต์แมเรียนแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ครับวัดใจไปเลยครับไปวัดที่ลูก4นู่นนะถ้าลูก4มาก็กินเต็มครับถ้ามาแค่3ลูกก็เสียวัดไปเลยครับไม่ต้องไปราคา3ลูกควบ3ลูกครึ่งแล้วครับไป3ลูกครึ่งโดดๆเลยครับมั่นใจว่าสูงแค่ไหนยังไงก็ถึงครับคู่นี้ไปที่ราคาสกอร์สูง3ลูกครึ่งครับ คู่สุดท้ายของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่าง PSV ไฮโฮเฟนพบกับ Go Ahead Eagle คู่นี้เป็นฟุตบอลโยฮันคัพชิลครับหรือเป็นฟุตบอลถ้วยก่อนเปิดฤดูกาลครับของเนเธอร์แลนด์ครับเป็นการเจอกันระหว่างแชมป์ฟุตบอลเอลีดิวิซีลีกครับอย่าง PSV ไอโฮเฟนเจอกับแชมป์บอลถ้วย FA ของเนเธอร์แลนด์ครับอย่าง Go Ahead Eagle ครับก็ต้องบอกว่าทั้ง2ทีมเนี่ยคือส่งสัญญาณนะครับว่าบอลเนเธอร์แลนด์ใกล้จะเปิดแล้วครับคือสัปดาห์หน้าเปิดเรียบร้อยแน่นอนครับคือคู่นี้ก็เหมือนกันชิมลางไปก่อนครับระหว่างแชมป์ลีกกับแชมป์บอลถ้วย นัดล่าสุดของ PSV ไฮโฮเฟนครับพวกเขาเฉือนชนะ SC ไฮโฮเฟนไปได้3-2ในฟุตบอลกระชับมิตรในส่วนของ Go Ahead Eagle ครับนัดล่าสุดกระชับมิตรเหมือนกันครับแพ้อัลปาลอน ลิมาซอลไป0-2คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเป็น Go Ahead Eagle ครับที่สามารถชนะ PSV ไฮโฮเฟนไปได้3-2ราคาวันนี้เปิดมาเป็น PSV ไฮโฮเฟนครับต่อที่ราคาลูกครึ่งควบ2ราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่3ลูกครึ่งเปิดมาสูงเปิดมาแพงอีกแล้วครับสำหรับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าเข้าใจได้ครับคู่นี้ PSV ไฮโฮเฟนครับตามหน้าเสือค่อนข้างจะดูดีกว่าด้วยครับมันเป็นต่อเยอะจริงๆครับเรื่องตัวผู้เล่นครับแล้วก็ด้วยความเป็นแชมป์เก่าของฟุตบอลลีกด้วยครับแต่ Go Ahead Eagle ก็ไม่ธรรมดาครับดีกรีแชมป์บอลถ้วยของเนเธอร์แลนด์ครับเจอกันวันนี้ครับก็ต้องบอกว่าสนุกสุดมันแน่นอนครับมันเป็นเหมือนการได้ลองทีมอีกนัดหนึ่งครับเหมือนการกระชับมิตรอีกนัดหนึ่งครับใส่กันไฟแลบแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ไม่มีอะไรมากให้ต้องคิดมากครับไอ้บอลต่ออย่าง PSV ไฮโอเฟนวันนี้ก็เหมือนได้ลองทีมครับได้ ทดสอบตัวผู้เล่นที่ซื้อเข้ามาใหม่หรือตัวผู้เล่นเก่าๆให้ปรับจูนกันครับอีกนัดหนึ่งครับส่วนทีมเยือนก็คล้ายๆกันครับเหมือนกันครับตัวผู้เล่นที่ดึงมาครับตัวเก่าๆก็ต้องประสานงานกันให้ลงตัวครับก็คู่นี้มันไม่ต้องคิดอะไรมากยังไงก็เปิดหน้าแรกสู้กันอยู่แล้วครับจะไปกลัวอะไรมันแค่เป็นฟุตบอล เหมือนการกุศลนะครับก็อย่าไปคิดเยอะครับก็ลองทีมกันไปครับแล้วคู่นี้ครับโอกาสอ่ะมันเป็นแบบนี้โอกาสที่จะจบลงในสกอร์สูงมันมีมากจริงๆครับสำหรับคู่นี้ในบรรดา6คู่ที่ให้วันนี้ผมมองว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะสูงกว่า ใครเพื่อนครับด้วยความที่เป็นบอลเนเธอร์แลนด์ด้วยครับมันเป็นมาตรฐานของพวกเขาอยู่แล้วครับที่บอลครับมักจะออกมาสูงอยู่ตลอดเวลาครับ PSV ไอน์โฮเฟนวันนี้แน่นอนครับเป็นต่อยังไงก็ครองบอลครองเกมลองทีมไปครับลองเล่นเกมรุกครับดูครับว่าไอเกมรับของ โกเฮดอีเกิล มันจะเหนียวสักแค่ไหนครับไอ โกเฮดอีเกิล ครับวันนี้ก็รู้ตัวเองดีอยู่แล้วครับว่าเป็นบอลรองครับว่าเป็นรองคนตั้งรับและเหนียวเหนียวแน่นๆและรอสวนกลับเท่านั้นเองครับคืออาจจะคั้นจะไปบุกสู้ตลอดเวลามันก็ไม่ได้ครับถึงแม้จะเป็นแบบถ้วยที่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ครับแต่พวกเขาก็อยากได้ให้แฟนบอลเหมือนกันครับสำหรับคู่นี้ยังไงก็ใส่กันไฟแลบแน่นอนครับครึ่งแรกผมมองครับอาจจะไม่ได้มีแค่เม็ด2เม็ดครับเผลอๆอาจจะมีถึง3เม็ด4เม็ดด้วยซ้ำไปครับชื่อนี้ครับ เนเธอร์แลนด์มั่นใจการันตียังไงก็สูงครับผมมองว่าคู่เนี่ย3เม็ดมีให้เห็นแน่นอนครับลุ้นเม็ด4กันยาวๆกับราคาสกอร์สูงครับสำหรับคู่นี้ชอบไปที่สูงอีกคู่หนึ่งครับจัดไปครับสูง3ลูกครึ่งครับ จบลงไปเรียบร้อยครับสำหรับบทวิเคราะห์ของแถว2 2เกมวันนี้6คู่ครับวันนี้ถึงแม้บอลจะเยอะครับแต่มันถูกตาถูกใจ6คู่ก็เอาไป6คู่ครับถ้า6คู่นี้มันผลงานที่ดีครับไม่ว่าจะเป็น3ดาวหรือ1ดาวก็พอที่จะกอบกู้หลังจากที่เป๋ๆมาครับเมื่อวานครับก็ลองดูครับบทสรุปวันนี้3ดาว1ดาวมีอะไรกันบ้างคู่แรกเยอร์การ์เด้นเจอกับฮาล์มสตัดคู่นี้ต่อเยอร์การ์เด้นลูกครึ่งครับคู่ที่2ฮามคามเจอกับโบโดกิมคู่นี้ต่อโบโดกิมลูกควบลูกครึ่งครับคู่ที่3ไซนาโจเอนเจอกับ KTP ค็อตก้าคู่นี้สูง3ครึ่งครับคู่ที่4 KFUM ออสโลเจอกับโรเซนบอร์กคู่นี้รองโรเซนบอร์กปอปาคู่ที่5เซลติกเจอกับเซนต์แมเรียนคู่นี้สูง3ครึ่งครับคู่ที่6 พีเอสวีไอน์ดโฮเฟ่นเจอกับโกเฮดอีเกิลคู่นี้สูง3ครึ่งอีกแล้วครับตัว3ดาววันนี้ครับตัวที่มั่นใจที่สุดครับต่อเยอร์การ์เด้นลูกครึ่งครับผมมั่นใจว่าวันนี้เยอร์การ์เด้นเฉิดฉายอีกแน่นอนครับผมมั่นใจว่าวันนี้เยอร์การ์เด้นมีสิทธิ์ถล่มครับเลยให้เป็นตัว3ดาวครับ ส่วนตัว1ดาววันนี้ครับ บอกเลยครับว่าทีเด็ดแน่นอนครับฟังไว้ให้ดีๆครับ1ดาววันนี้3คู่ครับเอาไปแยกเป็นบอลชุดบอลสเต็ปได้เลยครับ1ดาวตัวแรกครับตัวที่1ครับคู่ไซนาโจเอ็นเจอกับ KTP ค็อสกา ตัวที่2ครับตัว1ดาวครับ เซลติกเจอกับเซนต์แมเรียน คู่ที่3ครับตัวที่3ครับตัว1ดาว พีเอสวีไอน์ดโฮเฟ่นเจอกับ โกเฮดอีเกิล ครับทั้ง3คู่นี้ครับตัว1ดาวให้ไปที่ราคาสกอร์สูง3ลูกครึ่งทั้งหมดเลยครับตัวผมมั่นใจครับว่า1ดาววันนี้มาแน่นอนครับมั่นใจจริงๆครับชอบก็จัดขัดก็สวนครับไม่ว่ากันครับลูกกลมๆมีลมข้างในไม่มีอะไร 100% กับคำว่าฟุตบอลครับก่อนจากกันวันนี้กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงาน ด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถว2ส่องเกมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ